สำหรับทีมสีแดงนะครับ พวกคุณเสิร์ฟช้า จนทำให้พวกเราต้องลุกออกไป เกิดอะไรขึ้น
ผมว่าในครัวเนี่ยอาหารไม่ได้ช้า ทั้งที่เตรียมออกไปรอด้านนอกเสร็จหมดแล้วอะ
สรุปช้าหรือไม่ช้าครับ
ตอนทำในครัวไม่ช้าครับ
เชฟบิ๊กครับช้าหรือไม่ช้าครับ
ผมมองว่าอาหารไม่ได้เสิร์ฟช้าขนาดจนน่าเกลียดเกินไปครับ
หมายความว่าเชฟบิ๊กคิดว่ากรรมการเราทุกคนเดินออกไปมัน over ใช่ไหม
แต่จริงๆ คุณรู้ไหมว่าทำไมพวกเราถึงเดินออกจากร้านไป
ไม่ทราบครับ
เพราะว่าคุณเสิร์ฟช้า สำหรับลูกค้าคนอื่น พอพวกเราเข้าร้านปุ๊บเนี่ย คุณหยุดเสิร์ฟลูกค้าโต๊ะอื่นๆ เพื่อทำอาหารให้พวกเรา
และนี้คือสิ่งที่กรรมการรับไม่ได้ครับ คุณให้ความสำคัญกับการแข่งขันมากกว่าจรรยาบรรณของร้านอาหารครับ
เราเดินออกไปนะครับเหตุผลนะครับคืออยากให้ทุกๆคนนะครับ เสิร์ฟให้ลูกค้าก่อน อันนี้คือเหตุผลหลักนั่นคือมารยาทครับ คือเราสงสารลูกค้าที่นั่งอยู่นะครับเราก็เหมือน VIP เข้ามาหมายความว่าอะไร VIP มาเสร็จปุ๊บลูกค้าอื่นนั่งอยู่ไม่เสิร์ฟเลยเหรอครับไม่ใช่ต้องทยอยเสิร์ฟเขาก็จ่ายตังค์เหมือนกันเว้ยไม่ได้ฟรีผมไม่มีคนจะเถียงได้ใช่ไหมครับเรื่องนี้
ครับ
ผมตัดสินใจพลาดไปเองจริงๆเพราะผมเป็นคนพูดเลยว่าให้หยุดทำทุกอย่างและเสิร์ฟโต๊ะกรรมการก่อน
เพราะฉะนั้นเรื่องทำ service ในทั้งสองทีม ถือว่าสอบตกค่ะ
Heliconia H Group.